สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็ตื่นขึ้นมาพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแล้วก็บ่มีหยังดอก เราสิมาพาพี่พาน้องกินน้ำ น้ำนี่คือน้ำหยังวะติพี่น้อง น้ำบักนาว น้ำบักนาวนี่ยายติ๋วก็ใส่เกลือดำพี่น้อง อันนี้ยายติ๋วกินมานี่เกือบจะปีหนึ่งแล้วพี่น้อง ระบบการขับถ่ายหรือว่าจั่งใด ดี ผู้ใดเป็นที่ว่าเป็นนั่นริดสีดวงน่ะ ยายติ๋วอยากให้กินลองเบิ่งอยู่ แต่มื้อเช้านี่ยายติ๋วสิเข้าห้องน้ำตลอดพี่น้อง มา มา มาเบิ่งนำกันว่ายายติ๋วสิกินแบบใด บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ยายติ๋วก็มีแก้ว แล้วก็มีช้อน ยายติ๋วก็เอาน้ำเปล่ามาแก้วหนึ่งพี่น้อง น้ำนี่ก็น้ำตามอุณหภูมิในบ้านเฮาพี่น้อง ผู้ใดสิใส่น้ำอุ่นก็ได้ ผู้ใดสิใส่แบบว่าใส่น้ำอุ่นใส่หยังก็ได้ อันนี้น้ำบักนาว น้ำบักนาวนี่ยายติ๋วก็คั้นไว้พี่น้อง ยายติ๋วก็มีเครื่องคั้นเนาะ ยายติ๋วก็คั้นบักนาว นี่เห็นบ่พี่น้อง บักนาวยายติ๋วก็สิเทลงแก้ว ในก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วบ่เอาออก บางมื้อก็ในเต็ม อยู่ในนี่ก็มีใน เห็นบ่พี่น้อง มันนอนอยู่นี่ น้ำบักนาวยายติ๋วก็ได้เอาใส่แก้วไว้พี่น้อง บัดนี้ก็ยายติ๋วก็สิ พระเอกของยายติ๋วก็คือหยังพี่น้อง เกลือดำพี่น้อง เกลือดำนี่ก็เกลือของอันอินเดียนพี่น้อง เกลือหิมาลายาของยายติ๋วก็มีที่เราเอาใส่กับข้าว แต่ก่อนนี่ พี่น้อง แต่ก่อนนี่เรากินใส่น้ำบักนาวนี่ เราใส่ 3 ช้อน ครั้งแรกนะเราใส่ 3 ช้อนอีหลีพี่น้อง บัดนี้เราใส่น้ำบักนาว เราก็ใส่น้ำแก้วหนึ่ง อู้ย แล้วท้องบ่แม่นท้องเสียเด้ มันล้างท้อง ยายติ๋วขี้แบบว่า ขอโทษเด้อพี่น้อง ยายติ๋วเว้าบ่สุภาพ เข้าห้องน้ำนี่จวกเอาจวกเอา บ่มีเมื่อยพี่น้อง ปกติคันเฮาเข้าห้องน้ำแบบนั้นน่ะ คันท้องเสียนะ โอ้ย ได้คลานออก ยายติ๋วก็บ่ใส่หลายพี่น้อง ยายติ๋วใส่ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็น้ำบักนาวกับเกลือดำพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งสีมันเด้อ บัดนี้ยายติ๋วใส่เกลือดำแล้ว ยายติ๋วสิใส่น้ำ น้ำนี่แล้วแต่เฮาสิใส่ เฮามักใส่น้อยใส่หลายเฮาก็ใส่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หลังจากยายติ๋วได้ใส่น้ำแล้วแล้ว เราก็สิได้ดื่มให้พี่น้องดูเลยพี่น้อง หลังจากพี่น้องยายติ๋วใส่เกลือใส่น้ำแล้วยายติ๋วก็สิดื่มให้พี่น้องเฮาเบิ่งทุกมื้อเด้อพี่น้อง คันผู้ใดอยากดื่มเพื่อสุขภาพว่าน้ำบักนาวนี่พากันดื่มได้พี่น้อง เกลือก็หาซื้อบ่ยากผู้ใดบ่รู้จักบ่อนซื้อโทรเข้ามาหายายติ๋วหรือว่าเขียนเข้ามาหายายติ๋วพี่น้อง อันนี้น้ำบักนาวใส่เกลือดำเพื่อสุขภาพ เพราะว่ายายติ๋วบ่ได้เป็นโรคหยังยายติ๋วก็แบบว่าได้เบิ่งนำมันอาจารย์นั่นไม้ล่มยายติ๋วก็เลยเอามากินพี่น้อง เพราะว่ายายติ๋วติดตามเพิ่นตลอด เบิ่งตลอดยายติ๋วก็เลยเอามากิน อันที่กินที่แรกก็มีเอื้อยเลาเอามาให้เอาเกลือมาเลามาหาเลาก็เลยเอาเกลือมาให้สามซองยายติ๋วก็เลยกิน กินที่แรกก็กินบ่ได้พี่น้องมันเหม็นหลาย บัดนี้กินไปกินมามันก็เป็นการแบบว่าเป็นยามมื้อเช้าคันเราบ่ได้กินมันขาดอิหยังจักอย่างพี่น้องยายติ๋วก็ใส่เกลือกินทุกมื้อแต่ก่อนยายติ๋วใส่น้ำอุ่นพอยายติ๋วใส่น้ำเย็นแล้วบัดนี้เลาก็กินน้ำเย็นลงไปอีกครึ่งแก้ว กินแล้วจักพักหนึ่งเลาก็กินน้ำอุ่นพี่น้อง อันนี้ยายติ๋วกินเพื่อสุขภาพเจ้าของ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เกลือนี่เหม็นจักหน่อยน้ำเปล่าตามพี่น้องแล้วแล้วพี่น้องบ่มีหยังกินง่ายพร้อม การขับถ่ายเราก็ดี แต่ว่ายายติ๋วบ่มีโรคหยังเดะยายติ๋วหั้นกิน กินเพื่อสุขภาพเจ้าของแบบว่า กินแล้วยายติ๋วก็อยากกินแบบว่า อยากกินเกี่ยว อยากออกแบบชูรสยายติ๋วก็บ่อยากกินแบบว่ายายติ๋วสิกินอาหารแบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง อันนี้คือเพื่อสุขภาพเจ้าของพี่น้อง ผู้ใดน่ะ สนใจหรือว่าอยากกินคือยายติ๋วน่ะซื้อมากินได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดติดตามเลาเด้อพี่น้อง อันใดดีๆยายติ๋วสิเอามาฝากพี่ฝากน้องทุกยามล่ะพี่น้องยามยายติ๋วไปเห็นอิหยังหรือว่าเลาสิเอามากินแล้วเลาก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องเราแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ